ข่าวผู้มาเยือนในรอบสัปดาห์ ปอเอก มหาจุฬาอุบลมาดูงาน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา พระอธิการสุภาพร เตชะทโร ด็อกเตอร์ อาจารย์ประจำหลักสูตรปริญญาเอก มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี นำนิสิตปริญญาเอกหลักสูตรพระพุทธศาสนา จำนวนพระนิสิต สิบสาม รูป ซึ่งในนี้มีพระนิสิตที่เป็นเจ้าคณะแขวงสุวรรณเขต จากสปป.ลาวมาเรียนมจร และพระสปป.ลาวมาในครั้งนี้ สี่ รูป นิสิตฆราวาส สอง ท่าน อาจารย์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สาม ท่าน และผู้ติดตามอีก สอง คน โดยมีนางอุดมศรีตันเลิศ ศิษย์เก่าสถาบันแพทย์แผนไทย คลินิกอโรคยาศาสตร์รุ่นที่สี่ ลูกศิษย์ครูนาง ครูแตง และครูปะพรตะวัน ซึ่งเป็นชาวชุมชนในราชธานีอโศก ปัจจุบันเป็นนิสิตปริญญาเอกในกลุ่มดังกล่าวข้างต้นเป็นผู้ประสานงาน ในเวลา เก้านาฬิกาโดยประมาณ ท่านสมณะเดินดินติขวีโร ปัจฉาสมณะ หลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ผู้นำชาวอโศก และทีมฆราวาสผู้ติดตามฝ่ายต้อนรับ มาให้การต้อนรับบริเวณหน้าองค์พระพุทธาภิธรรมนิมิต ที่เรียกกันว่าลานสะโพ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาโดยประมาณได้แบ่งเป็นสองทีม ทีมแรกนำโดยคุณดินาโคตรบุญอริยะ ทีมที่สองโดยพ่อธาตุดินหอมจันทร์ ได้พานั่งรถกอล์ฟเข้าชมหมู่บ้าน พร้อมแวะเยือนสถานที่สำคัญและฐานงานต่างๆในชุมชน สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาได้กลับมาพบกับท่านสมณะเดินดินติขวีโรอีกครั้ง ณ ห้องประชุมชั้นสอง เฮือนศูนย์ศูนย์ เป็นการพบปะเสวนาถามตอบข้อสงสัยกับท่านสมณะเดินดินติขวีโร บรรยากาศเต็มไปด้วยความเป็นกันเองค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ฉันเพลและรับประทานอาหารกลางวันก่อนแยกย้ายพระอธิการสุภาพร อาจารย์ประจำหลักสูตรได้ถามว่าจะมาอีกได้ไหม ท่านเดินดินก็ตอบว่ายินดีต้อนรับ จากนั้นทางคณะได้ขอไปเยี่ยมชมคลินิกการแพทย์แผนไทยที่เรือม่วง หมอแต่งไทยได้ถวายคำแนะนำเรื่องสุขภาพและสมุนไพร หลังจากนั้นไปชมร้านค้าบุญนิยมที่อาคารบวร ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพในวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา นักเรียนชั้นอนุบาล สอง ถึง ปสาม และคณะครู รวม ห้าสิบห้า คน จากโรงเรียนบ้านแก้งใต้ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ได้มาทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้พัฒนาทักษะในระดับปฐมวัย ก่อนคณะทัศนศึกษาจะมาถึง ทีมต้อนรับได้สอบถามท่านสมณะแก่นเกล้า สารกโร ทีมสร้างภูเฮาว่าสามารถนำเด็กๆขึ้นไปชมบนภูเฮาฮวมใจสางได้หรือยัง ท่านสมณะแก่นกล้าวตอบว่าได้ คณะนี้จึงจัดว่าเป็นคณะแรกตั้งแต่ระดับอนุบาลที่ได้ขึ้นไปชมบนภูเฮาอย่างน่าตื่นเต้นและสนุกสนาน ซึ่งแต่เดิมคุณครูบอกว่ามีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง แต่มีการเปลี่ยนแผนเมื่อเข้าไปสัมผัสบรรยากาศในชุมชนอย่างคุ้มค่า ก่อนลงมาเล่นน้ำอย่างสุขสำราญเบิกบานใจค่ะ